ก็ต่อกันเลยนะครับ อืม เม็ดเขาเป็นประมาณนี้ครับ เป็นเหมือนกันทุกเม็ดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ก็มีน้ำหนัก หนักเบาหนักเบาน่าจะไล่มาอยู่ เพราะมีอันนึงที่มันเป็นรูใหญ่ รูเล็ก นี่เนาะ น้ำหนักก็ต่างกันแหละครับ แต่มันไม่น่าจะอืดขนาดนั้นครับ มาดูก่อนเขาสลับ ครับ เอา ไม่หนักเป็นเบา จริงๆก็มีเครื่องชั่งมันจะดีครับ อันนี้ไม่มีก็จิตสัมผัสอีกแล้ว อืม ก็เหลือสายพานนะครับ ดูลองเทียบสายพานดูก่อน นี่ครับสายพานของเขา สายพานสั้นไปหรือเปล่า ถอดชุดคาร์มาดู อ่า สายพานของผมจะมีเบอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจำไว้ก่อน สายพานอันนี้ไม่มี อ้าวมีเหมือนกัน สายพานก็ถูกนะครับ รหัสถูกเลย เค ดับเบิลยู บี อ่า เค วี บี เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เหมือนกันเป๊ะ ยี่ห้อเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันด้วย อ่า ของผมจะตัวหนังสือบางหน่อยนะครับ จำไว้ก่อน โห ถ้า ถ้ามันเบอร์เดียวกันขนาดนี้ก็น่าจะเท่ากันแล้ว จริงๆก็นับฟันนะครับ นับฟันสายพาน สายพานก็ถูกนะครับ เอ๊ะ จะดูก่อนนะครับ ชุดน่าจะเหลือเทียบชุดคัดหลัง ถ้าเกิดพวกนี้ ยังหาไม่เจอก็น่าจะเป็นที่ระบบ เครื่องยนต์แหละครับ แต่ไม่น่าจะเกี่ยว ความคิดผมนะฮะ อืม น่าจะเช็คการเด้งสปริงนะ นะ อันนั้นสปริงอาจจะติดงัดตรงนี้ครับ เช็คว่าเด้งดีหรือเปล่าอันนี้ของเรานะครับอันนี้ของเราแล้วเอาไปเทียบกัน เอาอันนี้งัดไม่ออกเลย อ๋องัดไม่ติด นะครับ ก็เด้งดี ทั้งสามอันเลย อันนี้สายพานเขานะเป็นที่ชัดๆเดี๋ยวลองไปดูงัดดู ของ เขาดู ชุดคลัตช์หลังเป็นไงติดหรือเปล่า ดูสิ อืมเด้งดีครับ เด้งดีเด้งดี เด้งดีเหมือนกัน เด้งดีเหมือนกัน อืม คิดอยู่นะคิดอยู่ เอาไปเทียบ ดู ทีละจุดสิ อันนี้ก็เทียบไปเรื่อยไม่รู้ว่าไม่ได้เป็นที่ตรงนี้ก็ได้ นี่ครับก็งมครับเราไม่เคยทำ ชามกินเท่ากัน ผ้าคลัตช์ เหมือนกันเลย สปริงดูการเด้งสปริงนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ ของ ลูกค้าที่มาทำ ก็เด้งดีนะครับ แค่เสียงต่างกันนิดนึง ลูกปืนแตกหรือเปล่านะ ลูกปืนไม่แตก อืม ยังไม่ถึงอ่ายังไม่เจอจุดที่ผิดปกตินะครับ อาจจะเจอแล้วแต่ว่าคิดไม่ออก ไม่คิดว่าจะเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยครับ อืมอาจจะเป็นที่ตัวนั้นฝืดๆหรือเปล่าที่เรา ถอด แล้ว มันติดติดตรงข้างหลังมันอาจจะฝืดทำให้ ตัวนี้ติดไปด้วยหรือเปล่านะ เอาเป็นว่ารอแต่วิจัยก็ยังคิดไม่ออก ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใส่ ทั้งชุดคลัตช์หลังชุดชามหน้าของผมไปทั้งชุดเลย รวมถึงสายพานต่างๆครับ เอาผมมาใส่ทั้งหมดเลย อันนี้กองไว้แล้วเป็นของคันนี้ อันนี้ของผมนะครับจะไปเอา มาใส่ อืม อันนี้คอนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปยก ดู อันนี้ดิ พอกันนะครับ ยกพอกัน โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนทั้งชุดใส่แล้วกัน ลองขับขี่ดู ถ้าเกิดยังไม่ใช่ก็ ลอง จริงๆควรจะลบรหัสรีเซ็ตกล่องดูนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้ทำเลย มาถอดชุดคลัตช์ก่อนละ เออเนาะ เดี๋ยวไหนๆก็ได้ถอดแล้วลองเปลี่ยนดูกัน ชุดชาม ชุดใบพัด ชุดกระโหลกออกไปให้หมดเลยนะครับ ชุดน็อตด้านหลังด้วย แล้วก็ ชุดคลัตช์หลัง สายพาน ไปกันเลย ฮึบ โอเค ชุดคลัตช์หลังสายพาน เราก็จะใส่ ตัว ชุดคลัตช์หลังไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ อึ๊บ ใส่สายพานเข้าไปก่อน สายพานเก่าๆสายพานของเรา ก็ อย่างนี้เนาะ เราใช้เท้าเท้าเหยียบไว้ หรือใช้อันนี้เกี่ยวก็ได้ อันนี้ผมเกี่ยวกับ กระตังคู่ไว้นะครับ จริงใช้เท้าเหยียบก็จะดีกว่า แล้วก็บีบ แล้วก็ให้สายพานมันเข้าไปนะ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็บีบไว้อย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรนะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มัน ไปข้างหน้าเยอะๆนะครับ จะได้ใส่ชุดชามหน้าจะได้ง่าย อืม โอเค ประมาณนี้ ก็ใส่ชุดชามหน้าครับผม ชุดของเรา ที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นี่ครับ ท่านผู้ชมไปทำเองก็ทำความสะอาดนะครับ จะอยู่ในพื้นที่ที่สะอาดสะอาดนะครับ ไม่ต้องมีฝุ่นอะไรแบบนี้ ทำงานจะ ดีกว่ารถเรานะครับ ฝุ่นไม่เข้าไม่อะไร ครับใส่แบบนี้ก่อน ก็บูท ตามด้วยบูท เอ้ผมไม่ได้ยังไม่ได้เทียบชามเลย ขอเทียบชามหน่อยนะครับ เทียบเทียบชามหน้ากับ ของรถ ที่เขามาให้ซ่อม ประมาณนี้ครับ ด้านซ้ายของผมด้านขวาของ ของเดิมนะครับ อืม ก็เดี๋ยวใส่ดู เอาด้านนี้เข้าไป